ฟังแล้ว แล้วก็ให้เราเห็นด้วย ธรรมะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเป็นคน ให้ถึงเป็นมนุษย์ และเป็นพระ ฉะนั้นธรรมะจึงจำเป็นสำหรับชีวิตของเราของท่านทุกคน ถ้าท่านไหนไม่มีธรรมะ ท่านผู้นั้นจะเป็นผู้มีแต่ความสับสนวุ่นวาย มีแต่ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ตั้งอยู่ และก็ทุกข์ไม่เคยดับ นั่นคือท่านเป็นผู้ไม่มีธรรมะ ต่อเมื่อท่านมีธรรมะแล้ว ชีวิตของท่านทุกคนจะเป็นผู้มีความสงบ ความสงบในที่นี้ เราท่านต่างก็อยากมี ก็คือความสุขหรือความไม่มีทุกข์นั่นเอง แต่หากว่าท่านมองข้ามธรรมะคือตัวของเจ้าของเอง นี่ ฉะนั้นบัดนี้สิ่งที่มีอยู่ในเราอยู่ในท่านทุกคน ก็เหมือนกันกับคุณยาย ผู้ซึ่งได้ตายจากพวกเราไป มันมีกันทุกคน เพราะท่านทั้งหลายมีความเกิด เมื่อมีความเกิด มันก็ต่อเนื่องมาด้วยความแก่ และก็ความเจ็บ ในที่สุดก็คือความตาย นี่คือธรรมะ นอกจากนั้นเป็นธรรมเมา ท่านเคยคิดบ้างไหม พระพุทธเจ้าทรงปิดพระโอษฐ์ของพระองค์ว่าด้วยความไม่ประมาทนะ ขอให้เธอทั้งหลายอย่าประมาท เพราะสังขารคือร่างกายและจิตใจ เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ขอเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่ จากนั้นสมเด็จพ่อของพวกเรา ก็ปิดพระโอษฐ์แล้วก็หลับพระเนตร จากพวกเราไป นี่คือธรรมะ ฉะนั้นในตัวของเราทุกคนเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ และก่อนที่จะมาถึงวันนั้นน่ะ ท่านมีอะไรดีๆ บ้างในชีวิตของท่าน ที่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แปลว่าเป็นผู้ประเสริฐ เหนือกว่าสัตว์ทั่วไป และส่วนสิ่งที่ว่าประเสริฐ ท่านรู้หรือยัง แล้วก็ท่านมีหรือยัง ทาน ศีล ภาวนา อันนี้คือหัวใจของธรรมะ และตัวของท่านเคยเข้าวัดหรือยัง ตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุด ถ้าหากท่านไม่เคยให้ทาน แล้วท่านจะไม่พบพระนะ ถึงท่านตายวายชนม์ไป ท่านก็ตกนรก นรกมี สวรรค์มี นิพพานมี คือโลกุตตรโลก ซึ่งเป็นโลกที่เหนือโลกทั้งหมด ถ้าท่านยังไม่รู้จักเรื่องของการให้การเสียสละ ยังไม่เข้าวัด ท่านจะเป็นผู้ประมาท เมื่อประมาทวันนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ท่านก็ประมาท ประมาทเดือนนี้ เดือนหน้าท่านก็ประมาทอีก เมื่อท่านประมาทปีนี้ ปีหน้าท่านก็ต้องประมาทนะ ถ้าท่านประมาทวันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ และชาตินี้ อย่าหวังว่าท่านจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งเสียพวกเรา ว่า ขยะวยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถาติ ความหมายก็คือ ขอให้พวกเธอทั้งหลาย จงเพียรพยายาม ให้ตัวของตัวเองด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ว่าอย่างนั้นนะ ฉะนั้นสังขารก็หมายถึงกายและจิตใจของพวกเราท่านๆ ที่พากันนั่งอยู่นี่ ทุกคนท่านเคยให้ตัวของตัวเองหรือยัง ไม่ใช่สักแต่ว่านะ คำว่าวัดวัดเนี่ยมันคือต้องวัดดูตัวของเจ้าของ วัดเดี๋ยวนี้ก็ได้ เราจะรู้จักว่าท่านเป็นคนมีบุญ หรือท่านเป็นคนมีบาป ท่านวัดดูเดี๋ยวนี้ แล้วคนบุญเนี่ยท่านจะเป็นคนที่เข้าวัด แล้วก็ทำ ท่านจะเป็นผู้ไม่ประมาท ท่านจะเป็นผู้ให้ทาน เพราะการให้ทานเนี่ยจะได้พบพระพุทธเจ้า พบพระอริยเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย แต่ถ้าหากท่านไม่มีการให้ ท่านจะได้พบนรกอเวจี เพราะท่านเป็นคนที่ไม่มีหูมีตา แล้วคนตาบอดเป็นยังไงนะ เรารู้จักอยู่แล้วว่ามันไม่เห็นอะไร ยิ่งใจบอดนี่แหละนะ ท่านจงพยายามหมั่นพิจารณาในตัวของเจ้าของ มันเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆ นะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะมาว่ากันพูดกันเฉยๆ มันเป็นเรื่องของชีวิต ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูทั้งหลายนะ มันเป็นข้าศึกของชีวิต ก็คือความโลภ ความหลง ความไม่รู้ถึงความจริง ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักวัด ไม่รู้จักพระ แล้วชีวิตอย่างนี้มันจะมีอยู่เต็มอยู่ในหมู่มนุษย์ ผู้ที่ไม่มีธรรมะ คนเยอะๆ เนี่ย จะว่าเป็นหมื่นเป็นพัน หรือจะเป็นล้านๆ ก็ตาม มันตกนรกเสียมากกว่านะ จริงๆ ด้วย ถ้าท่านไม่เชื่อก็ให้ท่านปฏิบัติเอา ท่านจะรู้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ขี้หกใครหรอก ท่านไม่ได้พูดเท็จ ไม่ได้ประกาศคำสอนที่ไม่มีเหตุผล พระพุทธองค์สอนเหตุนะ ว่าสิ่งทั้งหลายมันเกิดแต่เหตุ เนี่ย แค่นี้บัณฑิตท่านทั้งหลาย ผู้นั่งเต็มอยู่เนี่ย ก็คงจะเข้าใจ เหตุคืออะไร เหตุก็คือจิตใจของท่านนั่นเอง ดูเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ ถ้าใจของท่านเป็นเหตุที่ไม่ดี ท่านก็ไม่ต้องการและไม่ปรารถนาหรอก เหมือนอย่างท่านได้ยินเสียงที่ไม่ดี ท่านก็ไม่ชอบ ท่านเห็นของที่ไม่ดี ท่านก็ไม่ชอบเช่นกัน ฉะนั้นหมายความว่าเหตุ เหตุปัจจัยเนี่ย มันจะเป็นปัจจัยเชื่อมต่อจิตของท่าน ผู้ที่รู้จักเรื่องของเหตุให้เกิดสติปัญญา คนมีสติพูดก็มีสติ จะทำอะไรก็มีสติ อยู่ที่ไหนก็ไม่ไร้สติปัญญา จะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยเหตุ และก็ผลอีกด้วย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายรับทราบได้กันทุกคนนะ เหตุดีผลมันก็ดี เหตุไม่ดีผลก็นำไปสู่ในทางที่ไม่ดี อันนี้ท่านรู้จักอยู่แล้ว ทราบอยู่แล้ว แต่ว่าท่านยังไม่มี มีบางคนนะ หรือจะส่วนมากเลยแหละ จะไม่ค่อยมีเหตุผลนะ ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ขอให้เราจงพิจารณาให้ภาวนา ท่านจะรู้ ท่านจะรู้เมื่อจิตของท่านเองเกิดความสงบ เมื่อจิตสงบ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นสัจธรรม เรียกว่าคุณวิเศษ นี่ มันจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นให้ท่านทราบเองนะ ถ้าท่านภาวนานะ เพียรพยายามทำให้จิตสงบ และท่านจะเป็นผู้รู้ และตื่นเบิกบานร่าเริง เหมือนพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นพุทธะ ด้วยการมีสติปัญญา หาเหตุผล และก็ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หรือเรียกว่าพระสัพพัญญู คำว่าสัพพัญญูเนี่ย ก็หมายความว่าผู้รู้แจ้งโลกนั่นเอง โลกอะไร ก็หมายถึงตัวของเรานี่เอง คือขันธโลก ขันธโลกคืออะไรบ้าง ก็คือรูป ก็คือกายก้อนนี้ของเรา รูปคือกายของเรา เวทนาคือความสุขทุกข์ สัญญาคือความจำได้ จำว่าเป็นหญิง จำว่าเป็นชาย เรียกว่าสัญญา สังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่ง พาให้จิตวุ่นวาย หรือให้จิตสงบนะ วิญญาณคือความรู้แจ้งตามอายตนะสัมผัส เมื่อท่านมีธรรม ท่านจะสัมผัสทางหู หรือทางตา ทางจมูก ท่านก็ไม่เป็นโทษ ต่อเมื่อท่านยังไม่มีสติปัญญา ตาเห็น มันก็เข้าไปทิ่มแทงที่ตัวของท่านเอง หูได้ยินก็เช่นกัน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส แม้กระทั่งใจรู้ธรรมารมณ์ มันจะพาให้ท่านเกิดทุกข์ นี่คือธรรมะ ฉะนั้นวันนี้ เป็นวันที่ท่านทั้งหลายควรจะระลึกรู้ เข้าหาตัวของเจ้าของ <coughs> ว่าอีกสักวันหนึ่ง ทุกคนจะต้องเหมือนคุณยาย เนี่ย นับตั้งแต่องค์หลวงปู่เนี่ยผู้พูดเนี่ย นี่คือธรรมะ ไม่ใช่ธรรมเมา ให้เรารู้จักเกิดแก่เจ็บตาย ทุกคนนะมันเกิดแล้วก็มันแก่มันเจ็บ และมันตายมาแล้ว ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ แล้วเราก็ไม่ทราบ ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้อีกเลย มันไม่ได้คิด ไม่ทราบว่ามันกล้าหรือมันกลัว เอาไปคิดนะ ถ้าท่านยังไม่รู้อย่างนี้ ท่านจะเป็นคนที่เกิดมาไม่มีประโยชน์กับตนและผู้อื่น จริงๆ ด้วย นี่คือธรรมะที่สมเด็จพ่อของพวกเราประทานให้แก่พวกเรา สังขารมันไม่เที่ยงจริงๆ นะ ถ้าเรารู้จักจิตของเรามันก็สงบ แล้วมันก็จะสั่งสมตั้งแต่บุญกุศลวาสนาบารมี และจะต้องเข้าวัดอยู่เป็นประจำ วัดในที่นี้หมายถึงวัดใจของตัวเอง ถ้าวัดใจยังไม่ได้แล้วมันเข้าวัดมาหาพระไม่ได้หรอกนะ ให้ท่านวัดใจเจ้าของเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วท่านจะได้พบทางที่ไปสู่สุคติ พบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ตายนี่เองนะ พระพุทธเจ้าพระองค์พบ พระองค์ก็ไม่มีทุกข์นะ พระอรหันต์ทั้งหลายนะ ท่านก็พบ ท่านก็ไม่เคยมีทุกข์ และอย่างผู้พูดนี่เช่นกัน เราบอกได้เลยว่า เราไม่เคยมีทุกข์มาได้ถึง 40 กว่าปีแล้ว 48 ปีเนี่ย เราไม่เคยมีทุกข์เลย ถ้าเรายังมีทุกข์อยู่ เราจะมาพูด เราก็จะเป็นบาปหนักนะ มันหลอกเจ้าของแล้วก็หลอกผู้อื่นอีกด้วย นี่เรียกว่าต้องทุกข์ที่หนักที่สุด คือจะต้องขาดจากความเป็นพระภิกษุนะ เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราจะมาพูดทำไม ถ้าเรายังมีทุกข์อยู่ จะมาพูดว่าไม่มีทุกข์ เราจะพูดทำไม เราเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคน ไม่ว่าแต่คน เทวดาอินทร์พรหมเขาก็มากราบ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองทำดูสิ ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาก็ต้องกราบท่าน เพราะว่ามนุษย์ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าประเสริฐ คือเป็นผู้มีธรรมะอย่างนี้ ไม่มีทุกข์ ฉะนั้นเราได้มาเกิดในพระพุทธศาสนา แผ่นดินเย็น ท่านเมาประมาทอยู่ทำไม นะ อยู่ดีกินดี นอนหลับดี ทำอะไรก็ดี ไม่มีอะไรมาเบียดเบียนเราเลย แต่ว่าตัวเจ้าของน่ะ ทุกวันมีตั้งแต่เบียดเบียนตัวเอง เอาไปคิดนะ ไม่รู้จักว่าพุทโธธัมโมสังโฆวัดอยู่ที่ไหน ไม่เคยทราบ อันนี้คือชีวิตที่แย่ ขอให้ท่านจงจำเอาไว้ ถ้าท่านแย่วันนี้ วันต่อไปท่านก็ยิ่งจะแย่ไปอีก ถ้าแย่เดือนนี้เดือนหน้าแย่กว่าไปอีก กว่านี้อีก แย่ปีนี้ปีหน้าก็แย่หนักไปอีกนะ แย่ชาตินี้ชาติหน้าก็ตกนรกหมกไหม้ กับพระเทวทัตนั่นแหละ อยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้ามาอุบัติมาเกิดไม่รู้กี่พระองค์แล้วมันก็ไม่เห็นหรอก ท่านทั้งหลาย เคยเป็นอย่างนี้ไหม มีพุทธะไหม เคยระลึกไหมในใจ มีสติพุทโธ รักษาใจตัวของเจ้าของเนี่ย ท่านเคยทำไหม เนี่ยเราอยากให้ทำนะ อย่าอวดดีว่าเจ้าของจะไม่ตายนะ นี่ไม่ได้พูดขู่เข็ญใคร พูดความจริง เราพูดความจริง เพราะเราเป็นพระจริง เราไม่ใช่เป็นพระปลอมนะ พระจริงเป็นอย่างไร โอ้ หัวโล้นๆ เหมือนกันนั่นแหละ กับพระทั่วไป แต่ว่าในตัวของท่านน่ะเป็นธรรมะจริง เป็นผู้มีสัจธรรมจริงๆ และเป็นผู้ประกาศธรรมคำสอนของสมเด็จพ่อขององค์ท่านจริงๆ นะ ท่านจะเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าจะสักแต่ว่าจะเอาอย่างเดียว แต่เราก็มีหรือได้เห็นตามข่าวตามอะไรหนังสือพิมพ์อะไร มีตั้งแต่พระมันเอา มันไม่เคยให้ นี่ จริงๆ แล้วพระนั่นคือผู้ประเสริฐนะ คือผู้นำสุดยอดของชีวิต แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น นี่เอาไปคิดนะ ฉะนั้นท่านต้องสอนเจ้าของให้มันรู้ แล้วท่านจะได้ที่พึ่งคือสรณะ หรือท่านจะเป็นผู้มีพระอยู่ในตัวของท่านเอง เมื่อท่านเป็นอย่างนั้น ท่านก็จะรู้จักว่าพระนี้องค์นี้เป็นพระนะ องค์นี้ไม่ใช่ มันพอมองรู้นะ ของอย่างนี้ทำไมจะไม่รู้ เหมือนอย่างผู้พูดเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้นะ ไม่ได้คุยนะ ท่านจะเป็นพระหรือท่านจะเป็นอะไรก็เราพอจะรู้ นี่ ฉะนั้นคนนะถ้ามีตาทุกคนมันก็ต้องมองเห็น มีหูทุกคน ถ้าหูไม่หนวกมันก็ต้องได้ยิน มีใจทุกคน ถ้ามันมีธรรมะ มันก็ไม่มีทุกข์กันทุกคน นี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ท่านที่เป็นทุกข์อยู่นั่นคือเป็นผู้ไม่มีธรรมเป็นเครื่องนำทุกข์ออก ก็หมายความว่าเราเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีนะ สมเด็จพ่อของเรามีความเมตตาอยู่แล้ว แล้วท่านทั้งหลาย จงกรุณาตัวเองและสงสารตัวเองบ้าง ให้เร่งรัดพินิจพิจารณาภาวนาพุทโธ หลวงพ่อไม่มีอะไรจะฝากให้นะ มีแต่ธรรมะจะให้ท่าน นับตั้งแต่วันนี้ไป จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดหน้าที่การงานหรือหนักเบา ขอให้ท่านเอาพุทโธนะเป็นที่พึ่ง คือให้ระลึกรู้อยู่ในใจ ระลึกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ผลสุดท้ายก็จะเป็นพุทธะเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวของท่าน เหมือนสมเด็จพ่อของเรา หรือเหมือนอาตมาผู้พูด เป็นพุทธะ ไม่เคยมีทุกข์เนี่ย ฟังให้มันดีนะ มีใครบ้างที่พูดอย่างนี้ ไม่ค่อยมีหรอก อันนี้เราไม่มีทุกข์จริงๆ นะ เราถึงพูดให้ฟัง เพราะเราได้ทำมาแล้ว เนี่ย 40 กว่าปีเราไม่เคยมีทุกข์ เราจะพูดให้มันชัดเจนอย่างนี้ เนี่ย ขอพวกเราทั้งหลายจงนำเอาคำสั่งเสียของพ่อแม่ คือองค์สมเด็จพ่อของเรา นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นลูกในไส้ อย่าเป็นลูกนอกไส้ ลูกนอกคอก จำเอาไว้นะ ฉะนั้นวันนี้ให้ธรรมะแก่พวกท่านทั้งหลายก็เห็นจะสมควร แต่ขอให้ท่านทั้งหลายจงน้อมนำไปโยนิโสมนสิการพิจารณา หากมันสมควรที่จะประพฤติปฏิบัติ ก็ให้ท่านประพฤติปฏิบัติเสีย คือให้เอาพุทธะตัวเนี้ย เอาพุทโธตัวเนี้ยไปอยู่ในใจ โดยการระลึกรู้อยู่ตลอดไป โอ้ย มันไม่อย่างนั้น เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เอาไปฟาดเข้าป่าในนั้นเนี่ย โอ้ย
เครื่องดัง
คันยามบ่เว้ามันดังเด้ วันนี้ก็นิมนต์สวดมาติกา มีเฮ็ดจั่งใดอีก มีหยังอีก มีหยังอีก
มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ มิไปหลักธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของเฮาได้สั่งสอน หื้อไกลพระพุทธพระธรรมพระสังฆาราวา ระหังสัมมาอิติปิโสภะคะวา น้อมนำสักการะละว่าสาธุ ละปล่อยวางบ่วงผูกไปนิพพานมีสุข สุขขังอนัตตา
ร่างกายเอ๋ยบ่แม่นของเฮา ผมพุ่งเผาก็บ่